หากคุณกำลังมองหารถกระบะ สี่ ประตู ขับง่าย ใช้งานได้ทั้งครอบครัว และงานธุรกิจ ต้องดูคันนี้ MG EXTENDER Double Cab Grand X ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ ดีไซน์ดุดัน ทันสมัย กระจังหน้าขนาดใหญ่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ พร้อม Daytime Running Light ล้อแม็กสวย เท่ทุกมุมมอง ภายในกว้างขวาง เบาะหนังแท้ จอ Infotainment ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay กล้องมองหลัง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ มั่นใจทุกการเดินทางด้วยถุงลมนิรภัยคู่ ระบบเบรก ABS EBD พร้อมระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส พี และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ราคานี้ได้ปี สองพันยี่สิบสอง แทบจะใหม่เอี่ยม เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ แรง ทน ประหยัด ภายนอกดูดี ภายในหรูหรา ขับมัน ใช้งานได้รอบด้าน ขายราคาพิเศษเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น อย่ารอช้า รถสวยแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อย สนใจทักเลย หรือโทรหาเราได้